สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพาสว่า คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกแล้วอ่ะแต่ไม่ได้อยู่ในเกม อยู่กันในสไลด์ดีกว่า เพราะว่าคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมาแนะนำ deck META เหมือนกันครับ เหมือนคลิปที่แล้วเลย แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นแบบราคาประหยัดนั่นเอง คลิปนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนก่อนนะครับที่ให้เสียงตอบรับอย่างล้นหลามในคลิปที่แล้วนะเพราะว่ายอดวิวยอดไลค์นี่ค่อนข้างสูงเลย เลยเกิดมาเป็นคลิปนี้ต่อครับผมซึ่งคลิปนี้จะคล้ายๆคลิปที่แล้ว แต่ว่าที่สำคัญก็คือจะเป็น deck ราคาประหยัดนะครับ จะไม่ใช้ Pokemon ระดับ EX เลยเพราะว่าเป็นการ์ด rare นะสำหรับคนดวงเกลือที่แบบเปิดไม่ได้การ์ด rare กับเขา ก็ยังมี deck ไปเล่นได้แล้วคลิปนี้ผมก็จะพยายามจัดให้ Pokemon เนี่ยไม่ rare มาก แล้วก็ใช้การ์ดจากแพ็คเดียวกันทั้งหมดนะ ถ้าเป็นการ์ดจากแพ็คอื่นเนี่ย ผมก็จะแปะรูปซองไว้ให้ดูแล้วกันว่ามาจากแพ็คนี้นะ ถ้าใบนั้นสำคัญจริงๆนะครับ เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยคลิปนี้เรามี 6 deck เหมือนเดิมครับ ไปเริ่มกันเลยครับกับ deck แรกครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพาสว่า ผมมีสิ่งดีๆอยากบอกต่อครับผมก็คือร้าน Elastic Shop ร้านให้บริการเติมเกมที่ทั้งถูกและปลอดภัย บริการรวดเร็วแบบด่วนจีการันตีด้วยผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อสอบถามราคาก่อนได้ เพราะราคาเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามค่าเงิน แต่รับประกันว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook และ LINE แอดของทางร้านได้เลย เปิดให้บริการทุกวัน 24 ชั่วโมงไม่มีหยุด deck แรกนะครับผมก็คือ deck Single Prize Lightning นั่นเอง เป็น deck ธาตุไฟฟ้าครับจากแพ็คพิคาชู โดย core ของ deck เนี่ยคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากไลชูใบนี้เลยครับโดยไลชูเนี่ยเป็น Pokemon ร่างที่ 2 พัฒนามาจากพิคาชูเนาะมี HP อยู่ที่ 100 ครับ พร้อมกับท่าโจมตี 1 ท่าก็คือท่า Thunderbolt โดยท่า Thunderbolt เนี่ยใช้ 3 Energy ไฟฟ้านะทำ damage รุนแรงถึง 140 damage เลย แต่ว่ามีข้อเสียอันใหญ่หลวงก็คือจะ dis energy ทั้งหมดที่อยู่กับไลชูเนี่ยออกไปหลังจากใช้ท่านี้ ก็คือเราจะใช้ท่านี้เนี่ยใช้ปุ๊บหายปั๊บนะจี้ต้องรอ reload energy ใหม่ ซึ่งก็3จี้ซึ่งค่อนข้างยาก แต่ว่าเรามี combo เรามาดูกันที่ใบต่อไปก่อนก็คือ Electrode นะผมเป็นแพ็กเกจ Volt Orb นะ Electrode เป็นร่าง 2 เหมือนกัน พัฒนาร่างมาจาก Volt Orb โดยมี HP อยู่ที่ 80 ครับ พร้อมกับท่าโจมตีอยู่ 1 ท่าก็คือ Electro Ball ใช้ 2 อันนี้ไฟฟ้าทำ 70 damage ซึ่งก็ไม่ว้าวเท่าไหร่แต่ว่าความว้าวของ Electrode เนี่ยก็คือมีค่า retreat คือ 0 เราสามารถนำ Electrode ไปเล่นได้ฟรีๆแล้วอยากจะถอยเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเอง ส่วนการ์ดอีกใบหนึ่งที่เป็น core ของ deck เลยก็ว่าได้ครับผมก็คือแมกเนตอนครับผมแมกเนตอนเก่งยังไงนะ มาดูกันก่อนแมกเนตอนเป็นร่าง 2 พัฒนามาจากแมกเนไมต์นะ โดยมีที่อยู่ที่ 80 ครับผม ความสำคัญของแมกเนตอนเนี่ยก็คือ ability ครับผมก็คือ Volt Charge โดย Volt Charge เนี่ยทำงานยังไงนะ Volt Charge บอกว่า 1 ครั้งต่อ turn เนี่ยเราสามารถนำ Energy ไฟฟ้ามาใส่ที่ตัวเองได้นะฮะ ก็หมายความว่าเราจะได้ Energy ไฟฟ้าฟรีๆ1อันทุก turn มาใส่ที่แมกเนตอน โดยแมกเนตอนมีท่าโจมตีอยู่ 1 ท่าก็คือ Spinning Attack ทำ damage 60 โดยใช้ Energy ถึง 4 Energy ซึ่งเยอะมาก เราจะไม่ใช้ตรงนี้ แต่ว่า combo ก็คือมาดูกันที่ใบต่อไปเลยครับ เป็นการ์ดเทรนเนอร์เนาะหรือคือลูกพี่ LT Surge นั่นเอง โดย LT Surge บอกว่าจะ นำ Energy ไฟฟ้าทั้งหมดครับผมของ Pokemon บน bench ของเรานะ ไปให้ Pokemon ที่ชื่อไรชูเอเล็กโตหรือว่าเอเล็กบัสได้ใน Active Spot ก็คือตำแหน่งต่อสู้นั่นเอง มาเห็น combo กันหรือยัง combo ของเราก็คือจะเอาให้แมกนีตอนเนี่ยฟาร์ม Energy ให้เราครับ แล้วก็เอาไรชูไปเล่นข้างหน้า เสร็จปุ๊บเราใช้ลูกพี่ LT Search เนี่ยย้าย Energy ที่แมกนีตอนฟาร์มให้เราไปให้ไรชู แล้วก็ไรชูจะฟาด140 damage ไปเลยนั่นเอง ก็จะประมาณนี้เนาะ เท่ากับว่าไรชูใบเนี้ยเป็นการที่โจมตีได้รุนแรงมากๆ แล้วก็ค่อนข้างถี่ถ้าเรามี LT Search นะ และไรชูเนี่ยไม่ใช่ Pokemon EX เพราะฉะนั้นเราจะเสียแค่1แต้มเท่านั้นถ้าอีกฝ่าย KO ไรชูของเราไปได้นะฮะ ซึ่งก็เก่งมากๆนะ140 damage ส่วนการ์ดใบอื่นก็จะเป็น Professor Research และเอามาหาของจั่ว2ใบครับ และอีกใบหนึงก็เป็นซาบีน่าซาบีน่าเรียกได้ว่าเป็นการ์ดสำคัญมากๆนะใส่แทบทุก deck ครับผมมาจากแพ็กเซดอนนะครับซาบีน่าก็สลับตำแหน่งจาก bench กับ Active Spot นะลากเขามาฆ่าได้หรือว่าเป็นสลับตำแหน่งถ่วงเวลาได้ แล้วก็โปเกบอลครับผมหาของนั่นเองก็คือหาพิคาชูวอลออฟแล้วก็แมกเนไมนะ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้เปิดหาซามิน่าเนี่ยก็สามารถเอา potion หรือ Red Card มาเล่นแทนก่อนได้นั่นเองครับผม deck ต่อมาครับผมผมให้ตั้งชื่อว่านิโดเลิฟนะครับ เพราะว่า deck นี้เนี่ย core หลักก็เป็นทั้งนิโดคิงและนิโดควีนเลย เลยเรามาดูกันที่นิโดคิงกันก่อนนะครับนิโดคิงเป็น Pokemon ร่างที่ 3 นะพัฒนามาจากนิโดรันแล้วก็นิโดริโนแล้วก็มาเป็นนิโดคิงมี HP อยู่ที่ 150 หน่วย พร้อมกับท่าโจมตี 1 ท่าก็คือ Poison Horn ครับผมใช้ Energy 3 Energy นะเป็นธาตุมืด 2 นั่นเองทำ 90 damage แล้วก็ Pokemon ของอีกฝ่ายที่โดนท่า Poison Horn โจมตีก็จะติดพิษ แล้วก็นิโดคิงมีค่า retreat ถึง 3 ก็จะไม่ใช้นิโดคิงถอยเท่าไหร่ แต่ว่า 90 damage เนี่ยแล้วติดพิษด้วยเนี่ยก็100 damage และรวมๆแล้วถ้าเขายืนนานเนี่ยก็ติดพิษไปอีก ก็เป็นท่าโจมตีที่หวังพึ่งได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกใบหนึ่งเรียกได้ว่าสำคัญกว่านิโดคิงอีกเอาจริงก็คือนิโดรันในแพ็กเกจนิโดควีนนะอ่ะขอพูดถึงนิโดรันก่อนแล้วกันว่านิโดรันจำเป็นยังไง นิโดรันครับผมเป็น Pokemon ร่างแรกเลยนะ มีท่าที่สำคัญมากอย่าง Call for Family ครับ ใช้ Energy มืดหนึ่งอันนะ โดยท่านี้เนี่ยจะนำนิโดรันร่างตัวผู้เนี่ยมาที่ bench ได้ 1 ใบนั่นเอง ก็สามารถทำให้เรารีด deck ได้ง่ายขึ้น แล้วก็มี Pokemon อย่างนิโดรันมาเติมบอร์ดได้ด้วย แล้วก็มาดูกันที่นิโดควีนเลยนิโดควีนเป็น Pokemon ร่าง3นะพัฒนามาจากนิโดรันนิโดรีนาแล้วก็นิโดควีนมี HP อยู่ที่ 140 และมีท่าโจมตีอยู่ 1 ท่าที่รุนแรงมากๆ ก็คือ Love Strike ครับผมใช้ 2 Energy มืดแล้วก็ 1 Energy อะไรก็ได้นะทำ 80 damage ครับผม แต่ว่าท่านี้จะรุนแรงได้อีก 50 damage ต่อนิโดคิงที่อยู่ใน bench เท่ากับว่าเกมเนี่ย ถ้าเราทำนิโดคิง2ตัวที่ bench ได้เนี่ยนิโดควีนของเราเนี่ยจะโจมตีได้รุนแรงถึง 180 damage เลยเรียกได้ว่าแรงแบบสุดๆไปเลยแรงจนโลกแตกอ่ะเพราะว่านิโดควีนเนี่ยเป็นแค่ Pokemon ธรรมดานะไม่ใช่ EX เพราะฉะนั้นถ้านิโดควีนโดน KO ไปเนี่ยเราก็จะเสียรางวัลแค่1แต้มเท่านั้น ทำให้นิโดควีนเนี่ยเก่งมากๆเลยทีเดียว ส่วนใบที่เหลือครับก็จะเป็นของเสริมนะก็คือฟาเฟสคาร์โมนีของเราครับเอามาในต้นเกมนะระหว่างที่เราไม่มีนิโดรันตัวผู้หรือนิโดรันตัวเมีย Professor Research เอามาให้จั่วหาของครับ Potion เอามา heal นิโดคิงและนิโดควีนนั่นเองถ่วงเวลาไว้นะโปเกบอลเอามาหา Pokemon basic อย่างนิโดรันแล้วก็ฟาเฟสนั่นเอง แล้วก็ถ้าใครไม่มีใบไหนก็ อย่าเล่นเลยดีกว่า เพราะว่าการ์ดทั้งหมดเนี่ยเราเปิดได้จากแพ็คพิคาชูอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการ์ดที่หาได้ไม่ยากด้วยนะ ถ้าจะให้เลือกแทนก็คือ ส่วน Pokemon นะผมว่าไม่ควรแทน ถ้าแทนก็คือแทน Potion อย่างเดียวเลย Potion แต่ว่า ไม่ดีกว่า deck list เนี้ยดีแล้วครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับ deck นิโดเลิฟนะ เก่งมากๆเหมือนกันครับ deck ต่อมาครับผมก็จะเข้าสู่แพ็คมิวทูและ โดย deck นี้ผมเรียกว่า deck Toxic แล้วกัน เพราะว่าเน้นการติดพิษเป็นหลักครับผม เรามาดูใบแรกเลยคืออาร์บอกอาร์บอกเป็น Pokemon ร่าง 2 พัฒนาร่างมาจากเอคังเนาะ โดยมี HP ชิ่ง 100 หน่วย มีท่าโจมตีอยู่ 1 ท่าคือ Corner ใช้ 2 Energy ทำ 60 damage ครับ ความสามารถของท่านี้ก็คือ Pokemon อีกฝ่ายเนี่ยที่โดนโจมตีโดยท่านี้เนี่ย turn หน้าเขาจะ retreat ไม่ได้นะ คือหนีไม่ได้ ก็เอาไว้ขังอีกฝ่ายได้นะ combo กับพิษได้ดี พร้อมกับค่า retreat ใบนี้คือ 2 ด้วย ก็หนีไม่ยาก ใบต่อมาครับ เรียกได้ว่า core deck เลยมี 2 ใบ ใบแรกคือวิสซิ่งกันก่อนวิสซิ่งเป็นร่าง 2 พัฒนาร่างมาจากคอฟฟิงวิสซิ่งมี HP อยู่ที่ 110 หน่วยครับ พร้อมกับ Ability อย่าง Gas Leak โดย Ability นี้เนี่ยสามารถทำงานได้ต่อเมื่อวิสซิ่งอยู่ในตำแหน่งต่อสู้เท่านั้นนะ ตัวจะทำให้ Pokemon อีกฝ่ายที่อยู่ในตำแหน่งต่อสู้เหมือนกันเนี่ยติดพิษได้นั่นเอง แล้วก็วิสซิ่งมีท่าโจมตีอยู่หนึ่งท่าคือ Tackle 1 G 30 damage ซึ่งไม่เก่งเท่าไหร่ เราจะไม่ค่อยใช้นะ แต่ใบต่อมาครับก็คือ carry ของ deck เราเลยก็คือลูกพี่มักนั่นเอง มักเป็น Pokemon ร่าง 2 พัฒนาร่างมาจากกิมเมอร์นะ มักมี HP อยู่ที่ 130 ครับผม พร้อมกับท่าโจมตีสุดรุนแรงอย่างเวโนช็อคครับผม โดยจะใช้ 3 Energy ทำ damage ถึง 70 หน่วย แค่นี้ไม่พอ ถ้า Pokemon อีกฝ่ายเนี่ยติดพิษเนี่ย เราจะทำ damage ได้เพิ่มอีก 50 damage เท่ากับว่ามักใบนี้ทำ damage ได้สูงสุดถึง 120 damage เลยทีเดียว แล้วก็ร่างแรกของมักเนี่ยคือกริมเมอร์เนี่ยเขามีท่า Poison Gas อยู่ด้วยนะ ก็โจมตีติดพิษได้อยู่แล้ว ก็เล่นไม่ยากเลย โดย core ของ deck อีกใบหนึ่งก็คือลูกพี่โคกะครับผมเป็นการ์ดเทรนเนอร์นะ โดยโคกะเนี่ยจะสามารถนำมักหรือว่าวิซิ่งเนี่ยที่อยู่ในตำแหน่งต่อสู้เนี่ยขึ้นมือได้ สามารถใช้หนีได้ในกรณีที่มักเราเลือด low low หรือว่าเราต้องการถอยวีซิ่งลงมาเนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเอาวีซิ่งตั้งไว้ที่ Pokemon ตำแหน่งต่อสู้ใช่ไหมแล้วก็ใช้ Gas Leak เสร็จปุ๊บเราเอาโคกะถอยวีซิ่งมาเพราะว่า3 3 energy ค่า retreat ของวีซิ่งอ่ะเราจะไม่พออยู่แล้ว เราใช้โคกะถอยวีซิ่งมาครับ แล้วก็เอามักขึ้นไปเล่นแทน แล้วมักก็จะซัดเวโนช็อคแบบสบายๆ combo คร่าวๆของ deck ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนการ์ดที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น Professor Research แล้วครับ เอามาจั่ว2นะซาบีน่านี่จะใส่ก็ได้นะ เพราะว่าสามารถเปลี่ยน Pokemon อีกฝ่ายมาฆ่าได้ง่ายขึ้น หรือว่าถ่วงเวลาได้นะโจวันนี่เอามาตำแทนแบบตำ damage ที่ขาดอะเออ แต่ถ้าใครไม่ชอบตำแหน่งซาวโจวันนี่ก็ใส่ซาบีน่ามาแทนได้นะ แล้วก็โปเกบอลเอามาหา Pokemon อีกแล้วครับ ก็ที่เหลือเนี่ยใครไม่ชอบใบไหนก็ใส่ Potion Red Card หรือ X Speed ได้ตามใจชอบ แต่ X Speed ผมไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะว่า deck นี้ Pokemon หนีค่อนข้างเยอะนะ3จี้เลยครับ X Speed อาจจะไม่พอนั่นเอง เราใช้โคกะกันมากกว่านะฮะ deck ต่อมาครับผมก็คือ deck ไคริวดาโกไนท์ของเรานั่นเอง deck นี้คือเก่งมากๆนะ เรามาเริ่มที่ดาโกไนท์เลย core ของ deck ครับผมโดยดาโกไนท์เนี่ยเป็น Pokemon ธาตุมังกรนะครับ พัฒนาร่างมาจากดาตินี่แล้วก็ดาโกแนโดยดาโกไนท์เนี่ยมี HP อยู่ที่ 160 มีท่าโจมตีอยู่แค่ท่าเดียวเลยคือดาโกเมโทใช้4 Energy นะ ซึ่งต้องเป็น Energy น้ำ1อันแล้วก็ไฟฟ้า 1 อันด้วยนะที่ติดอยู่ไว้ อีก 2 อันจะเป็นสีอะไรก็ได้โดยท่าดาโกเมโทเนี่ยพิเศษยังไง ท่านี้เนี่ยคิดซะว่า บนฟ้าเนี่ยมีอุกกาบาตอยู่4ลูกก็ได้จะตกลงมาแบบสุ่มทำลูกละ50 damage ก็ถ้าดวงเราแบบดีๆเฮงๆเนี่ยเราโดน Pokemon อีกฝ่ายตัวหนึ่ง200 ปักๆเรียบร้อยเลยนะ สมมติอีกฝ่ายตั้งเป็นลิซาดอนเป็นคาเมกอย่างเงี้ยเลือด180โดนดาโกเมโท4ลูกตายเลย หรือว่าจะเป็นมิวทูที่มีเลือด150ถ้าเขาโดนดาโกเมโท3ลูก เราก็สามารถ one shot มิวทูได้เหมือนกันครับ โดยแพ็กเกจที่เราใส่มาเสริมเนี่ยก็จะเป็นสนมกับฟอสมอสเนาะ โดยฟอสมอสเนี่ยเป็น Pokemon ร่าง2มาจากสนมนั่นแหละ มี HP อยู่ที่ 90 ครับ แต่ถ้าโจมตีของฟอสมอสเนี่ยคือ Powder Snow เนาะใช้ 2 จี้ทำ damage แค่ 40 ครับ แต่ว่าความพิเศษก็คือ Pokemon อีกฝ่ายเนี่ยจะติดสถานะหลับ ซึ่งทำให้เราถ่วงเวลาได้ค่อนข้างดี เพราะว่าดาโกนะของเราเนี่ยพัฒนาร่างถึง 3 ขั้น แล้วก็ใช้ Energy 2 สีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย deck เนี้ยก็จะหยิบ Energy มา 2 สี ถ้าเราดวงซวยๆเนี่ยจี้ไฟฟ้าไม่มาเลย หรือว่าจี้น้ำไม่มาเลยเนี่ยคือแย่มากๆ เพราะฉะนั้นฟอสมอสก็ถ่วงเวลาได้ดีครับ ที่เหลือก็จะเป็น Professor Research และเอามาหาของโจ2ซาบีน่าลากมาฆ่าก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่ดาโกไนท์เป็นเป้าหมายแบบสุ่มอ่ะก็อาจจะไม่อยากลากมาฆ่าเท่าไหร่ อาจจะใช้เพื่อถ่วงเวลาซะมากกว่าครับ แล้วก็ Potion เอามา heal ดาโกไนท์เนาะเพราะว่าดาโกไนท์คือ carry หลักของเราเลยครับ X Speed เอามาให้ฟอสมอสหนีได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็โปเกบอลเอามาหาดาตินี่แล้วก็สนมนั่นเอง ส่วนถ้าใครไม่มีซาบีน่าก็อาจจะเล่นเป็นฮิปโนแทนก็ได้นะฮิปโนเป็น Pokemon หลับที่ใช้ได้ดีเหมือนกันครับ อยู่ในแพ็คพิคาชูเนาะแล้วก็ Red Card ครับอยากจะใส่ก็ใส่ได้ตามใจชอบเลยนั่นเอง มากันที่ deck ต่อมาครับผมเข้าสู่แพ็คลิซาดอนกันแล้ว แน่นอนว่าแพ็คลิซาดอน deck แรกก็ต้องเป็น deck ธาตุไฟครับผม Single Prize Fire นะ โดย deck นี้ก็จะเล่นเป็นไนเทลกับลาปิดัสเป็นหลักครับผมเพราะว่าเรามีการ์ดเทรนเนอร์อย่างลุงเบนอยู่มาเริ่มที่ไนเทลกันก่อนครับไนเทลเป็น Pokemon ร่าง 2 นะ พัฒนาร่างมาจากวอลปิกครับผมมี HP อยู่ที่ 90 หน่วย พร้อมท่าโจมตี 1 ท่าก็คือ Flamethrower โดยจะใช้ Energy ไฟ 2 อันนะทำ damage 90 แต่ว่ามีข้อเสียคือจะ dis Energy ไฟ 1 อันออกจากการ์ดใบนี้ ซึ่งผมมองว่าไม่แย่ เพราะว่าทำ damage ได้ถึง 90 แล้วก็เป็น Pokemon ที่ไม่ใช่ EX ด้วยนะ ก็คือรุนแรงแบบคุ้มๆแหละ เรายอมเสียสละ turn ติดจี้ไฟให้เขาเพิ่มได้นะ ต่อมาก็คือลาปิแดสนั่นเองพัฒนาร่างมาจากโพนิต้าครับโดยลาปิแดสเนี่ยเป็น Pokemon ร่าง 2 มีเลือดอยู่ที่ 100 ครับ พร้อมกับท่าโจมตี 1 ท่าก็คือ Fire Mane ใช้ Energy ไฟ 1 อันเท่านั้นทำ damage 40 ซึ่งก็ถือว่าไม่แรงนะ แต่ก็ไม่ได้เบาขนาดนั้น แต่ว่าเดี๋ยวมีแพ็กเกจพิเศษมาเพิ่มไง เดี๋ยวเราค่อยพูดต่อไป ต่อมาเราพูดถึงเจ้าคาโมนิกันก่อนฟาเฟสใส่มาทำไม ใส่มาในต้นเกมนะในกรณีที่เราแบบไม่มีร่าง EVO ของไนเทลกับลาปิเดสเนี่ยฟาเฟสจะเก่งกว่า เพราะฉะนั้นใส่มาในต้นเกมได้ มากันที่ทีเด็ดของ deck ครับผมก็คือการ์ดเทรนเนอร์อย่างลุงเบนนั่นเอง โดยลุงเบนเนี่ยบอกว่าใน turn นี้เนี่ยการโจมตีของ Pokemon ที่ชื่อไนเทลลาปิเดสแล้วก็แมกมาเนี่ยจะทำ damage เพิ่มอีก 30 damage ต่อ Pokemon อีกฝ่ายที่อยู่ในตำแหน่งต่อสู้ เพราะฉะนั้นก็คือไนเทลของเราเนี่ยถ้าเราใช้ Flamethrower เนี่ยจาก 90 ก็จะเป็น 120 ซึ่งรุนแรงแบบแรงมากนะ ส่วนลาปิเดสเนี่ยก็จะจาก 40 เป็น 70 ก็ถือว่าแรงมากอยู่ดี เพิ่มอีก 30 damage ไม่ใช่เล่นๆนะฮะทำให้ deck นี้เล่นได้เลยเพราะลุงเบนเลยนะครับ ส่วนใบที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น Professor Research แล้วเอามาหาของตัว2ใบครับจิโอวานนี่เอามาเติม damage เหมือนกันในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ลุงเบนนะลุงเบนไม่มาใช้จิโอวานนี่แทนได้ 10 หน่วยไม่แย่ X Speed ครับเอามาถอย เพราะว่าไนเทลกับลาปิเดสเนี่ยใช้ค่าหนีแค่1อยู่แล้ว เราก็เหมือนถอยฟรีเลยนั่นเองนะฮะ Potion เอามา heal ทางด้านของลาปิเดสแล้วก็ไนเทลครับ เราไม่อยากให้เขาจะเสียชีวิตไปไม่อยากให้ KO นะ ส่วนโปเกบอลก็เอามาหาวอลบิทกับโฮนิต้าเป็นหลักนั่นเองครับผม จะสังเกตว่า deck นี้ไม่ใส่ซาบีน่าเลยเพราะอะไร ซาบีน่าเนี่ยคือการ์ดเทรนเนอร์ที่ใช้ได้แค่1 turn ต่อ1ใบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะใช้ลุงเบนมากกว่า แต่ว่า deck ซาบีน่าเนี่ยอยู่ในแพ็คลิดอนนะ เพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะเปิดมาเจอได้ ก็ถ้าไม่มีทางด้านของจิโอวานนี่เนี่ยอาจจะใส่ซาบีน่าแทนได้ แล้วก็ Red Card ก็แทนได้แก้ขัดไปก่อนครับ เน้นนี้ก็เล่นไม่ยาก เน้นตีแบบเกมไวเลยครับ deck นี้นะ เล่นมันจัดๆเข้าสู่ deck สุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็คือ deck อาราคาซามนั่นเอง แน่นอนว่า core deck ก็ต้องเป็นอาราคาซามอยู่แล้ว เรามาดูกันก่อนเลยนะครับอาราคาซามเนี่ยเป็น Pokemon ร่าง 3 นะครับ พัฒนาร่างมาจากอับบาคาดาบราครับ โดยมี HP อยู่ที่ 130 หน่วย มีท่าโจมตีเพียงท่าเดียวก็คือ Psychic ใช้ 3 Energy ทำ 60 damage ครับผม แต่ว่าความพิเศษของท่านี้ก็คือจะเพิ่ม damage อีก 30 damage ต่อจำนวน Energy ที่อีกฝ่ายติดอยู่ครับในตำแหน่งต่อสู้นะฮะ ก็สมมุติว่าท่านี้ถ้าอีกฝ่ายไม่ติดจี้เลยทำ damage 60 ติดจี้1อันก็จะกลายเป็น 90 2 อันก็จะกลายเป็น 120 และนี่แค่นี้ก็แรงนะฮะ ก็คือจะ damage ตาม Energy อีกฝ่ายนั่นแหละครับ ก็เป็น Pokemon ที่เป็น carry หลักของเรานั่นเองใบนี้เก่งมากๆนะ 120 damage คิดว่าเขามี 2 อัน 120 damage ก็ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ ถ้ามี 3 อันก็เพิ่มอีก 30 อีก 4 อันเพิ่มอีก 30 เรียบร้อยอีกฝ่ายสลายครับ ส่วนแพ็กเกจ Pokemon ที่เราใส่มาอีกใบก็คือเจ้าแม่จิงโจ้ครับผมคัสกังคามนะฮะ ผมเรียกการูล่าแล้วกันนะเพราะการูล่าเนี่ยเป็น Pokemon ที่มีร่างเดียวเลยนะ เป็น basic เลยครับ เล่นได้เลย มี HP สูงถึง 100 ครับผม พร้อมท่าโจมตีที่รุนแรงมากๆอย่าง Dizzy Punch ครับ โดยเมื่อเราใช้งานท่านี้เนี่ย เราจะทอยเหรียญ2อันนะ เราจะทำ damage 30 ต่อจำนวนครั้งที่เราทอยออกหัว ซึ่งถ้าเราหัว 2 อันก็ 60 แรงจัดๆ แต่ถ้าสวยมากๆเนี่ยก็ก้อย2ที0 damage ก็ พนมมือตอนใช้แล้วกันนะแล้วก็มีค่าหนีคือ 3 ซึ่งเราเอาเจ้าแม่จิงโจ้นะมาตั้งบอร์ดก่อนคือเราไม่กะให้แม่จิงโจ้หนีอยู่แล้วเราจะเอามาถ่วงเวลาเพื่อให้ Alakazam เนี่ยอีโวสำเร็จนั่นเองนะฮะแล้วก็ติดจี้ให้ทัน ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น Professor Research ที่ผมเอามาหาของจั่ว2ใบซาบรีน่าเอามาถ่วงเวลาได้ดีหรือว่าจะลากมาฆ่าก็ได้ง่ายๆนะฮะจิโอวานี่เอามาเติม damage ที่ขาด Red Card ก็เอามาถ่วงเวลาเหมือนกันในกรณีที่อีกฝ่ายเขามือดีๆนะฮะส่วน Potion เอามา heal ทั้งได้ทั้งการูล่าแล้วก็ heal ได้ทั้ง Alakazam เลย X Speed เอามาให้ Alakazam ถอยซะมากกว่านะฮะแล้วก็โปเกบอลเอามาหา basic อย่างอัมบาแล้วก็แม่จิงโจ้นั่นเอง ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครไม่มีใบไหนก็แปลว่าเล่นไม่ได้นั่นแหละเพราะว่า deck นี้ค่อนข้างจะ fix ว่าต้องเล่นพวกนี้เท่านั้นนะถึงจะเก่ง แต่ว่านั่นแหละพวกนี้เท่านั้นแหละผมไม่หาใบอื่นแทนไม่ได้แต่ถ้าไม่มีโจวันนี้ก็อาจจะเอา Red Card อีกใบหนึ่งมาแทนแล้วกันอ่ะเสริมให้นะฮะก็ประมาณนี้สำหรับ deck นี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนะนำ deck meta ราคาประหยัดที่ผมใครดวงมันซวยดวงเกลือเนี่ยคลิปนี้ก็หวังว่าจะช่วยได้นะฮะสุดท้ายนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วก็ถ้าใครต้องการคลิปแบบไหนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับผมตอบอยู่เสมอนะผมฮาซาวะขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ